ข่าวเศร้าช็อกการเสียชีวิตนะครับของดีโอโก้ โชต้ากองหน้าลิเวอร์พูลด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่สเปนนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ผมนั้นโคตรช็อกเลยนะครับคือเหตุการณ์นักเตะเสียชีวิตเนี่ยถามว่าเคยเห็นไหมโอเคเคยเห็นนะครับแต่ไม่เคยเห็นแบบว่านักเตะที่แบบเล่นอยู่กับลิเวอร์พูลตอนนี้แล้วก็เสียชีวิตนะครับเลยทำให้ค่อนข้างช็อกเลยกับเหตุการณ์ครั้งนี้ก่อนอื่นเลยนะครับที่ผมอัปเดตคลิปนี้เนี่ยเป็นเพราะว่านะครับยืนยันว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะครับแล้วก็เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่มากๆไม่ว่าจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลนักเตะทีมไหนหรือใครก็แล้วแต่นั้นเสียชีวิตล้วนแล้วแต่นะครับเป็นเรื่องที่ต้องเสียใจและเรานั้นนะครับต้องไว้อาลัยให้แก่เขาแต่นี่เป็นนักเตะลิเวอร์พูลด้วยเหมือนเราผูกพันกันมาและแน่นอนว่าโชต้านั้นนะครับก็เป็นนักเตะที่แฟนหงส์นั้นรักมากๆเลยไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีเนื้อข่าวส่วนไหนนะครับยังไงบ้างเกี่ยวกับรายละเอียดการเสียชีวิตครั้งนี้โดยอย่างแรกเลยนะครับก็เป็นฝั่งของมาก้านะครับสื่อของสเปนได้มีการรายงานนะครับว่าดีโอโก้ โชต้ากองหน้าของลิเวอร์พูลวัย ยี่สิบแปด ปีประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับเสียชีวิตที่เมืองซาโมราในประเทศสเปนนะครับเมื่อเช้าวันที่สามกรกฎาคมหรือว่าเช้าวันนี้นะครับที่สเปนนะครับเราก็เลยรู้ข่าวประมาณช่วงนี้นี่แหละโดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะครับที่หลักกิโลเมตรที่หกสิบห้านะครับทางหลวง เอ ห้าสิบสอง โดยโชต้านั้นเสียชีวิตนะครับเมื่อรถยนต์ของเขานั้นได้โดยสารมาพร้อมกับอังเดรผู้ที่เป็นน้องชายวัย ยี่สิบหก ปีของเขาซึ่งเป็นนักบอลอาชีพด้วยนะครับก็ได้เสียชีวิตโดยพุ่งออกจากนอกถนนและเกิดไฟไหม้นะครับโดยมีพยานเห็นเหตุการณ์นั้นได้แจ้งนะครับฉุกเฉินไปโดยบอกว่ารถยนต์นั้นถูกไฟไหม้จนวอดนะครับและไฟนั้นลุกลามไปที่พุ่มไม้ใกล้เคียงด้วยแล้วก็มีสื่อสเปนตอนนี้ก็คือรายงานแทบจะครบแล้วนะครับว่าเป็นข่าวจริงการเสียชีวิตของดีโอโก้ โชต้านะครับจริงๆเนี่ยมันช็อกด้วยนะคือโชต้านั้นเนี่ยเพิ่งจะแต่งงานไปนะครับเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเท่านั้นเองนะครับอึดอัดอะแบบร้องไห้มาเลยได้เลยนะเพราะว่านะครับผมก็เป็นคนที่มีลูกเหมือนกันเมื่อเห็นอะไรแบบนี้แล้วมันเศร้ามากๆเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ของโชต้าแล้วก็นะครับไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้นะครับสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสได้ออกแถลงผ่านทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการนะครับโดยได้มีการรายงานแหละครับว่าสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสและวงการฟุตบอลโปรตุเกสต่างเสียใจอย่างสุดซึ้งการเสียชีวิตของดิโก้โชต้าและน้องชายอังเดรซิลวาเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาในที่สเปนโดยโชต้าไม่ได้เป็นเพียงนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมผู้ติดทีมชาติชุดใหญ่เกือบห้าสิบนัดเท่านั้นแต่เขายังเป็นบุคคลที่พิเศษอย่างยิ่งได้รับความเคารพจากเพื่อนและคู่แข่งเป็นคนที่มีความสุขในนามของผมเองและในนามสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสนั้นขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวและเพื่อนๆของโชต้าและอังเดรซิลวารวมถึงสโมสรลิเวอร์พูล เอฟ ซี เปนาฟิลซึ่งเป็นสโมสรที่นักเตะทั้งสองคนสังกัดอยู่สหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสได้ร้องขอต่อยูฟ่าให้ยืนสงบนิ่งไว้อาลัยหนึ่งนาทีก่อนการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติยุโรประหว่างทีมชาติเรากับสเปนในวันพฤหัสบดีนี้เราได้สูญเสียแชมเปี้ยนสองคนอ่านแล้วเศร้ามากเลยนะสำหรับผมนะครับแล้วก็ที่รายงานอยู่ตอนเนี้ยลิเวอร์พูลยังไม่ได้มีการแถลงการนะครับและเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงการออกมาหลังจากนี้ด้วยนะครับก็เป็นข่าวที่แบบ เศร้าและช็อกมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องไว้อาลัยนะครับเราต้องให้กำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนักเตะในทีมเราคนอื่นเพื่อนๆแค่เราเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนของโชต้าไม่ได้สัมผัสโชต้าเยอะขนาดนั้นยังเศร้าขนาดนี้เลยเพื่อนๆในทีมจะเศร้าขนาดไหนครอบครัวลูกของเขาอะไรก็แล้วแต่ทุกคนต่างเศร้ากันหมดเลยนะครับก็นับได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดนะสำหรับผมนะตั้งแต่ดูลิเวอร์พูลมานะครับเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เหตุการณ์ฮิวโบโรนั้นเนี่ยผมก็เกิดไม่ทันนะครับคือรู้แหละว่าเป็นความเสียใจนะครับที่แฟนๆนั้นเสียชีวิตไปแต่นี่คือเป็นเหตุการณ์ที่เรานั้นเห็นเองเลยนะครับว่าเป็นแบบนี้ในท้ายที่สุดนะครับผมขอไว้อาลัยนะครับให้พระเจ้าคุ้มครองขอให้ดีโก้โชต้านั้นจากไปอย่างสงบสุขนะครับไว้อาลัยนะครับแด่กองหน้าเนี่ยที่ผมรักคนหนึ่งเลยของลิเวอร์พูลดีโก้โชต้า